สวัสดีครับอยู่กับ Cheeta the Fast Channel นะครับวันนี้เราจะมาขับสกูตเตอร์ครับแต่วันนี้เรามีปัญหานะครับแบตมันหมดนะครับมาเดี๋ยวผมแบตมันหมด
เออช่วยกันปั่นช่วยกันขี่
ช่วยกันปั่น อ่า อ่าเป็นปัญหามากเลยจะปั่นแบตหมดผมต้องมาปั่นเนี่ยเออ มันไหน
โอ้มาดูปั่น
ว้า
อ่ะถือ
ว
ถือถือก็โทรศัพท์แหละจะถือก็
เออ ว้าวนี่สินะ ว้าว วันนี้ผมปั่นอยู่ว้าว มันไอ้นี่มากเลย
อ่ะไปก่อนเดี๋ยวไปแล้วล่ะ
เออไม่ไหวแล้วเออ
เดี๋ยวไปแล้วล่ะ
เออ ยา
เอออย่างนั้นเลยไง
ยา ยา ยา
เออตามมาไหนนะ
ยาแล้วก็อย่าถึงบ้านยายแล้วยา ยา
คุณนี่ยายตาไปประมีละยายไม่ได้พึ่งละ ยายต้องอยาก
ยาโอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการทำกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย